สวัสดีค่ะ ไทยนิยมคามสวยนะคะ แม่สวยสกลนครนะคะ
วนิดาเหรอ
คุณแม่บอกว่าคุณแม่จะ หยุดร้านนะคะหยุดหยุดหยุดร้านในใน YouTube ก็หยุดไม่ได้ขายของนะคะ สิบ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะ คุณแม่จะกลับบ้านไปทำบุญทำบุญแจกข้าวนะ ทำบุญแจกทานแจกข้าวหาคุณพ่อนะคุณพ่อคุณแม่เองนะ พ่อเพลงพี่ลมราชนะคะ ซึ่งเราก็ ยังไม่สะดวกแจกข้าวหาท่านนะคะเพิ่งมีปีนี้แหละค่ะ ที่จะพร้อมกันพี่น้องนะคะพี่น้องจะร่วมกันทำบุญแจกข้าวหาคุณพ่อที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ ตอนนี้คุณแม่ก็กำลังจะเดินทางกับคุณพ่อนะคะ ปิดร้านเตรียมของแล้วนะคะของเตรียมเต็มเลยนะคะเพื่อจะไปแจกทานวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะคะ จะเอาบุญมาฝาก เอฟ ซี สายบุญนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้นะคะก่อนจะเดินทางมันมีชาวบ้านนะคะ
อย่าง
ชาวบ้านนะลมพัด เขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่อัคคีภัยเนาะอะไรอะไรภัยเพราะ
เออเออพายุไต้ฝุ่น
พายุนะพัดบ้านนะ
เออพวกสงกรานต์วันสุดท้ายเนาะวันที่สิบห้าเนาะ
พัด วันที่สิบห้าค่ะวันที่สิบห้าวันสงกรานต์นะคะพายุได้ ปั่นบ้านของคนที่ทอผ้านะคะที่ อ่าเต่างอยเอ้ย ถ้ำเต่านะคะถ้ำเต่าก็คืออากาศอำนวยนะคะถ้ำเต่านะ โทรมาบอกแม่ช่วยช่วยช่วยด้วยนะช่วยชาวบ้านด้วย เพราะว่าหลังคงหลังคานี่เปิดหมดเลยไม่มีบ้านอยู่ ไม่มีบ้านอยู่ไม่รู้จะทำยังไงก็ส่งรูปมาเยอะเลยนะ ก็เป็นตาน่าสงสารนะ จริงๆแล้วคุณแม่ก็ คุณแม่ก็บอกว่าคุณแม่จะไม่ ไม่ขายของสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดไม่ขายของนะเพราะว่าไม่ได้จัดนะ สงสารชาวบ้านก็เลยช่วยช่วยอุดหนุนไปนะ แล้วก็ อยากให้ เอฟ ซี ได้ช่วยชาวบ้านด้วยเนาะเพราะว่าแม่ก็ แต่ว่า ท่าน เอฟมาคุณแม่ยังไม่ได้จัดให้นะคะ
ไม่ไฟ มา
คุณแม่ก็จะแคปแคปแคปว่าใครซื้ออะไรบ้าง ของมีจำนวนจำกัดราคาถูกมากนะคะอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเกิดอัคคีภัยอัคคีภัยก็คือไฟไหม้ใช่ไหมพ่อ
ที่ไฟไฟไหม้อันนี้
อันนี้เขาเรียกว่าอุทกภัย
เออประมาณนั้นแหละ
อุทกภัยก็คือ ลมนะเอาหลังคาบ้านผู้เขาเรียกว่าผู้ ไม่ใช่ผู้ประกอบการเนาะผู้ผู้ผลิตผู้ผลิตผ้าคามเลยนะคะ ไม่มีบ้านอยู่เลยค่ะที่อำเภอ อากาศอำนวยเต่างอยนะก็เลยเอาผ้ามาให้คุณแม่ช่วยขาย คุณแม่ก็จะมาช่วยขายถูกๆนะคะ เอฟ ซี เอฟ เลยนะคะได้บุญ ราคาหาซื้อที่ไหนไม่ได้ ตัวนี้เป็นผ้าเคยยำนะ เป็นผ้าเคยยำสองเม็ดตัดมาสองเม็ดแบบนี้เลย ผ้าเคยยำอย่างดีนะคะสไลด์สี สีออกสีเงินสีบอลเงินนะคะ สีบอลเงินมีผืนมีผืนเดียวสองเม็ด สองร้อยห้าสิบบาทนะแต่คุณแม่ไม่ได้ติดรหัสนะ เอฟ แล้วก็ส่งส่ง
คุณธนิตา
ส่งไลน์มาคุณแม่ขาโทรมาแล้วคุณแม่จะแคปไว้แคปไว้ คุณแม่กลับมาจากจังหวัดหนองบัวลำพูวันที่ยี่สิบสองคุณแม่จะจัดให้ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะผืนที่หนึ่ง สองร้อยห้าสิบบาทผืนที่หนึ่งค่ะ ต่อมาค่ะ
นี่อะไร
เป็นลายสไลด์นะคะ สไลด์เป็นสามมิติ สีเขียวสีชมพู เห็นไหมคะ สีเขียวชมพูเป็นสามมิตินะคะ สวยมากนะคะ เป็นผ้าไหมดักแด้เลยนะคะสองเมตรกว่าๆผืนนี้ค่ะสองเมตรกว่าๆสองร้อยห้าสิบเช่นกันนะคะ เอฟ ซี ดูคุณแม่แล้ว ช่วยชาวบ้านนะคะเมตตาชาวบ้านนะคะหลังคาเปิด ไม่มีบ้านอยู่แล้วนะคะให้คุณแม่ช่วยคุณแม่ก็ โอ้ยจะจะเตรียมของเมื่อบ้าน จากจะเตรียมของไปทำบุญจากจะเตรียมอีหยังจากแล้วก็ขับรถกลับเองกับคุณพ่อด้วยนะ เดินทางไกลมาก กี่ร้อยกิโลพ่อ
โอ้โหมาก
ไกลมากนะคะ
ร้อยหกสิบแปดสิบ
เดี๋ยวลงจากคลิปนี้คุณแม่ก็จะปิดร้าน
สองร้อยห้าสิบกิโล
สองร้อยห้าสิบกิโลนะคะ
ร้อยหกสิบโอ้แม่นสามจังหวัดเกือบสามร้อยอยู่
เดินทางคืนนี้ สามร้อยกิโลนะคะ
รอบ
จากจังหวัดสกลไปอุดร จากอุดรไปจังหวัดหนองบัวลำพูนะ
เออร้อยลำพู แล้วลำพูนากลางอีก
จากหนองบัวลำพูไปอำเภอนากลาง ต่อเขตอำเภอวังสะพุงเชียงคานเลยนะคะบ้านคุณแม่
เออใช่โอ้สามร้อยกว่า
ไกลมากแล้วก็ขับรถไปกับคุณพ่อสองคนไม่รู้จะไหวไหมนะคะ แล้ววันนี้ก็อยากช่วยชาวบ้านนะคะ ก่อนไป ก็มายกผ้านะคะ สวยมากสีมะเหมี่ยวค่ะ เป็นเคยยำสไลด์สีมะเหมี่ยวนะคะ สองเม็ดสองร้อยห้าสิบ คุณแม่ก็ไม่ได้กำไรนะคะ ช่วยชาวบ้าน เอฟมาเลยนะคะ เอฟเราได้บุญนะคะ ท่านจะได้บุญเยอะๆเลยนะคะ ท่านจะได้บุญเยอะๆเลย ช่วยคนเดือดร้อนนะคะ ต่อลมหายใจ คนที่เดือดร้อนนะคะ ตัวนี้ก็สีมะเหมี่ยวนะคะ แต่ไม่ใช่เคยยำ เป็นสามมิติสวยมาก ผ้าเนื้อดีนะคะ สวยมากเลย สองร้อยห้าสิบบาท เป็นผ้าดักแด้นะคะ น้องก็พับใส่ถุงไว้เป็นรอยเฉยๆนะคะ น้องก็พับใส่ถุงไว้ถุงละสองเม็ดสองเม็ด น้องเขาไม่มีที่ไปก็เลยเอามาให้คุณแม่ช่วย น้องเขาตัดขายตามงาน ตามงานที่กรุงเทพเขาขายชิ้นละห้าร้อยบาท แต่คุณแม่มาโปรยท่านอยู่ที่ ชิ้นละสองร้อยห้าสิบ อันนี้รอยพับใส่ถุงเฉยๆนะคะ ไม่มีรอยตำหนินะคะ น้องเขาพับใส่ถุงมา
เจ็ดสี่
ชิ้นละสองร้อยห้าสิบบาท ท่าน เอฟ เลยนะคะ เอฟ เราได้บุญค่ะ ได้บุญเยอะๆเลยนะ สีส้มค่ะ สีส้ม สองเม็ดกว่าๆเลยนะคะ สีส้มนี่ เป็น เป็นอ่า ลายเชิงนะคะ สีสไลด์อ่อนเข้มสวยมาก เป็นลายเชิงค่ะ มีผืนเดียว สีสไลด์อ่อนเข้มสวยมาก สวยมากๆเลยนะคะ สวยมากๆเลย สวยมากๆเลยนะคะ สองร้อยห้าสิบบาท ท่าน เอฟ เลยนะคะ เอฟ แล้วก็โทรหาคุณแม่เลยว่า เอฟ ตัวนั้นตัวนี้ แล้วคุณแม่ก็จะแคปไว้แล้วมาจัดให้ท่านวันที่ยี่สิบสอง โอ้ ตัวนี้สวยค่ะ สีม่วงชมพูสามมิติด้วยนะคะ สามมิตินะคะ สีทองกับสีชมพูเห็นไหม ออกมาเป็นสามมิติสวยมาก สามมิตินะคะ ชมพูอมทองค่ะ สามมิติค่ะ สองร้อยห้าสิบบาท สองร้อยห้าสิบบาท สวยๆเลยนะคะ สวยๆเลย สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ตัวนี้เป็นฝ้ายเขียนมือค่ะ ลายสก๊อตสวยมาก มีสองผืนนะคะ ลายสก๊อต เอาไปตัดชุดได้เลย ชุดเสื้อกับกางเกงค่ะ ถูกมากเลยดีมากนะคะ ดีมากสวยมากเป็นลายเชิงลายสก๊อตค่ะ เป็นฝ้ายเขียนมือทอครามเห็นไหมคะ สวยสวย สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
อืม
สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ สองเมตรค่ะ สองเมตร มีสองชิ้นนะคะ ท่าน เอฟ สองชิ้นท่านก็ตัดชุดได้หนึ่งชุดสวยค่ะ ตัดชุดกางเกงกับเสื้อค่ะ สวยงามมากเลย เป็นฝ้ายเขียนมืออย่างดีเลยดูค่ะ เป็นครามล้วนๆเลยนะคะ three tone ค่ะ three tone ครามล้วนๆเลย สวยมากไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นค่ะ ถูกมากด้วยค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ สีส้มดอกจานค่ะ สีส้มดอกจานค่ะ ส้มดอกจานค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะคะ คุณแม่ไม่ได้ ท่าน ท่าน ท่านก็ดูย้อนหลังได้นะคะ เราจะค้าขายกันวันที่ยี่สิบสองนะคะ อันนี้ท่าน เอฟ ไว้ได้เลยนะคะ เอฟ จองไว้ได้เลยนะ วันที่ยี่สิบสองนะ จองไว้แล้วต้องรับนะคะ มีหลายท่านอยู่ สามสี่ เจ้านะคะ จองไว้แล้วก็ตั้งแต่ก่อนสงกรานต์แล้วก็ท่านก็ไม่เอาของเลยนะ ไม่ดีนะคะแบบนี้ เพราะว่าคุณแม่ขายถูกให้ท่านแล้ว เพราะท่าน เอฟ ไปแล้วสินค้าก็ไปอยู่กับท่าน แล้วเพื่อนๆเราอยากได้ท่านก็เอาไปแล้ว แล้วท่านก็ไม่เอานะ ไม่รับผิดชอบในสิ่งท่าน เอฟ นะ มีตั้งสามเจ้านะคะ กองจำกึ้มเลย คุณแม่ก็โอ้แบบ ไม่ได้กำไรเนาะ ขายของก็พูดก็เหนื่อยเหนื่อยสองตายาย ท่าน ท่านดูดีๆ ท่าน เอฟ แล้วท่านต้องรับผิดชอบในการ เอฟ ของท่าน สีเขียวหัวเป็ดค่ะ สองร้อยห้าสิบบาท ผ้าดักแด้สวยมาก ท่านใดดูคลิปคุณแม่ดู เอฟ เลยนะคะ เอฟ เลย เอฟ ได้เลยนะคะ คลิปนี้ อ่า ลายนี้ก็มีสองผืนค่ะ ตัดอะไรสวย ตัดชุดกระโปรง ตัดชุดอะไรก็สวย ตัดเสื้อกับกางเกงสวยมาก มีสอง มีสองชิ้น ชิ้นละ สองเมตรค่ะ สองเมตรนี่สองร้อยห้าสิบบาท ตกเม็ดละร้อยยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเอง ไม่มีนะคะ อันนี้คนเดือดร้อนจริงๆนะ เอามาขายขาดทุน ต้นทุนเขาส่งเม็ดละร้อยแปดสิบแล้วนะคะ แต่ตัวนี้ขายช่วยชาวบ้าน คุณแม่ก็ขายช่วยชาวบ้าน ช่วยน้องเขาให้ลูกเข้ามา ให้ลูกเขาเด็กน้อยแบกอีลุงตุงนางเข้ามา ลายนี้ยิ่งสวยค่ะ มีสองผืนเหมือนกัน ลายนี้เป็นฝ้ายเขียนมือ นี่คุณแม่ขายเม็ดละสามร้อยเห็นไหมคะ แต่นี่เป็นของน้องเขา เป็นฝ้ายเขียนมือแท้เลย ขายกันเม็ดละสามร้อยห้าสิบเลย ขายกันเม็ดละสามร้อยห้าสิบเลยนะคะ แต่ตัวนี้โปรโมชั่นท่าน สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ มีอยู่สองชิ้นค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทมีสองชิ้นสวยมาก ท่านรีบ เอฟ เลยนะคะ ใครดูคุณแม่ลงคลิปแล้ว เอฟ มาเลยค่ะ เอฟ มาเลยโอ้ผ้านี้มีสามชิ้นนะคะ อันนี้เป็นเหมือนผ้าผ้าไหมเลยนะคะ ตัวนี้ อย่างดีเลยนะคะ เป็นผ้าไหมเลยค่ะ สวยมาก ผ้าไหมทอมือสวยมากเลยนะคะผืนนี้ สองร้อยห้าสิบบาท ใครไม่เอฟ นอนไม่หลับแน่ๆเลย เป็นผ้าไหมค่ะ อย่างดีเงามาก ผ้าไหมแท้ๆเลยผืนละสามสี่พันเลยนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ถูกมากสวยมากค่ะ ต่อมาสีน้ำตาลค่ะ ลายสายฝนนะคะ ย้อมเปลือกประดู่ เงาสามมิติค่ะ เงาสามมิติค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ได้เลย ถูกมาก ดีมาก สวยมาก ตัวนี้สีครามค่ะ ครามเข้ม ฝ้ายเขียนครามเข้ม ซื้อที่ไหนไม่ได้ค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ สองร้อยห้าสิบบาท อันนี้ขาดสองเม็ดอยู่ ห้าเซนนะคะ เพราะชาวบ้านก็จะตัดมา เป๊ะเลยนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต่อมาครามทรีโทน สวยมาก สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ สวยๆ ถูกๆเลย โปรโมชั่นค่ะ เอฟมาได้เลย ตัวนี้เป็นฝ้ายเขียนมือนะคะ อย่างดี โอ้โห ตัวนี้เป็นผ้าสิ้นนะ เป็นผ้าสิ้นนะคะ ตัวนี้ ผ้าสิ้นนะคะ สามมิติ เป็นผ้าสิ้นนะคะ ผ้าสิ้นค่ะ สวยมาก เป็นผ้าสิ้นนะคะ ลายบันไดสวรรค์ค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกัน เอฟมาเลยนะคะ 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 ตัวนี้สี สีเงินค่ะ สีบอลเงินค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ สีบอลเงิน สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต่อมานี่ก็เป็นสีมะเหมี่ยว เป็นผ้าสิ้นนะคะ เป็นผ้าถุงนะคะ เป็นผ้าถุง เป็นผ้าถุงค่ะ แกะโอบอย่างดี เป็นผ้าสิ้นเลย สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ สองร้อยห้าสิบบาท สวยๆเลยค่ะ ถูกมาก เอฟเลยนะคะ เอฟเลยค่ะ เอฟเลย สวยๆเลย สามเม็ดครึ่งค่ะ สามเม็ดครึ่งค่ะ เม็ดละร้อยยี่สิบห้าบาท สามเม็ดครึ่ง สามเม็ดครึ่งสี่ร้อยบาทค่ะ สามเม็ดครึ่งสี่ร้อยบาทนะคะ ถูกมากเลย สามเม็ดครึ่งสี่ร้อยบาทสวยมาก สวยมากๆเลยสามมิตินะคะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นเองค่ะ อันนี้ไม่ตัดไม่แยกนะคะ ขายเป็นผืนนี้เลยสี่ร้อยบาท ขายช่วยชาวบ้านสี่ร้อยบาทค่ะ สี่ตะกอลายลูกแก้วค่ะ สี่ตะกอลายลูกแก้วนะคะ ผืนนี้สี่ตะกอลายลูกแก้วค่ะ สามร้อยบาทค่ะมีผืนเดียว สามร้อยบาท สี่ตะกอลายลูกแก้วค่ะ สามร้อยบาทนะคะสองเมตรค่ะสวยมาก ต่อมาเป็นเครือยำค่ะ เครือยำสีฟ้า สวยมากทนมากดีมากนะคะสีฟ้า สองร้อยห้าสิบบาทค่ะเครือยำค่ะ เครือยำสวยมากนะคะเครือยำ สีฟ้านี่แม่ไปซื้อคนอื่นเขาเม็ดละสี่ร้อยนะคะเนี่ย อันนี้สองเม็ดสองร้อยห้าสิบบาท สองเม็ดสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ตัวนี้ออกโทนเขียวนะคะ เมื่อกี้ออกโทนฟ้าตัวนี้ออกโทนเขียวค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทเครือยำเหมือนกันค่ะ เครือยำค่ะสวยมาก เครือยำเหมือนกันค่ะสวยมากเลยนะ สวยมากๆเลยค่ะสองร้อยห้าสิบบาท สีน้ำตาลก็เครือยำค่ะ สีน้ำตาลก็เครือยำนะคะ สีน้ำตาลก็เครือยำ น้ำตาลมะเหมี่ยว น้ำตาลกับมะเหมี่ยวค่ะสวยมากเครือยำค่ะ ไหมดักแด้เลยนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ซื้อนะคะช่วยชาวบ้านค่ะ ผ้าสิ้นนะคะ ตัวนี้ลายเอสค่ะ ผ้าสิ้นลายเอสนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ผ้าถุงลายเอสนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ท่านดูดีๆแล้ว F นะคะ F แล้ว สำหรับ เอฟ ซี เก่าไม่เป็นไรค่ะ เอฟ ซี ที่ท่านไม่เคยซื้อ ท่านก็มา F เล่นๆก็มีไม่ได้นะคะ สงสารชาวบ้านเนาะ กว่าจะทอผ้าได้สงสารคุณแม่ผืนนี้นุ่มมาก นุ่มมากสวยมากดีมาก โอ้โหเป็นเอาไปตัดใส่ได้เนี่ย เป็นเอาไปตัดชุดใส่ได้เนี่ย นุ่มมากดีมากสวยมากค่ะ นุ่มมากดีมากสวยมากนะคะ สองร้อยห้าสิบบาท สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ สวยสวยค่ะ สวยงามมากเลย สวยงามมากเลยค่ะ ต่อมาเป็นผ้าถุงสี่ตะกอ ลายเอสนะคะ ผ้าถุงสี่ตะกอลายเอสสีม่วงมะเหมี่ยว สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ สวยมากค่ะ สีม่วงมะเหมี่ยว มีอยู่สองผืนค่ะ สี่ตะกอลายลูกแก้ว สี่ตะกอลายลูกแก้วค่ะ สามร้อยห้าสิบบาท มีอยู่สองผืนนะคะ เอาไปตัดชุดได้เลยค่ะ เอฟเลยนะคะ สวยมาก นี่เราเราไล่ขายกันผืนละเจ็ดร้อยนะคะ แต่วันนี้คุณแม่มาโปรให้ท่านอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ มีสองผืนค่ะ สี่ตะกอลายลูกแก้วนะคะ สี่ตะกอลายลูกแก้วค่ะ ต่อมาเป็นผ้าสิ้นค่ะ สีทองค่ะ อย่างดีเลย สีทองอย่างดีเลยนะคะ สวยงามมากๆเลย สามร้อยบาทค่ะ ไหมดักแด้สีดองสีทองแกะโอบนะคะ สามร้อยบาทเป็นผ้าสิ้นค่ะ สามร้อยบาทนะคะ ราคา ช่วยคน ถูกลมลื้อหลังคานะคะ สวยมากๆเลยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาทมีอยู่สามผืนนะคะ เป็นผ้าสิ้นทั้งหมดเลย สวยๆเลย ถูกมากค่ะ ถูกกว่าผ้าเม็ดอีกนะคะ สามร้อยบาท ต่อมาผืนนี้ค่ะ สามเม็ดครึ่งคิดแค่สามเม็ดสี่ร้อยค่ะ สามเมตรครึ่งนะ สามเมตรครึ่งคิดแค่สามเมตรสี่ร้อยบาท ห้าผืนสี่ร้อยบาทมีสองชิ้นนะคะ ชิ้นหนึ่งเป็นสีเขียวค่ะ อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็น สีนี้เลยนะคะ สีคราม สีคราม สุดท้ายของสุดท้ายแล้วสวยมาก เป็นผ้าชุดนะคะ ผ้าชุด แต่จะมีรอย มีรอยพับแบบนี้นะคะ แต่มีรอยพับแบบนี้ แต่เป็นผ้าชุดนะคะ มีชุดเดียวสวยมากเป็นรอยพับ คุณแม่ก็ขายให้ท่านอยู่ที่ เม็ดละสองร้อยห้าสิบ เท่ากับว่าผ้าผืนนี้น่ะ เท่ากับว่าผ้าผืนนี้ ห้าร้อยบาทสี่เม็ด ห้าร้อยบาทสี่เม็ด อันนี้มันจะเป็นลายแบบนี้ก็เป็นธรรมชาตินะคะ ตัดออกมาก็สวยค่ะ ห้าร้อยบาทผ้าชุดนี้เป็นสีตะกอลายลูกแก้วนะคะ สีตะกอลายลูกแก้วค่ะ มีมีชุดเดียวอันนี้ของชาวบ้านเนาะ ชาวบ้านร้อนเงินก็เอามาขายให้คุณแม่ แต่ตัดสวยค่ะตัดสวย ตัดออกมาแล้วสวยค่ะ สีตะกอลายลูกแก้วนะคะผืนสุดท้าย ห้าร้อยบาทค่ะ อันนี้เป็นรอยพับ เป็นรอยพับพับไว้นาน แต่ตัดออกมาก็เป็นธรรมชาติค่ะ ห้าร้อยบาท สี่เม็ดผ้าชุดค่ะ เอฟ เลยนะคะ เอฟ ได้เลยนะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่สวยไทยนิยมคามสวยกลับขอบคุณ เอฟ ซี สายบุญค่ะ ท่านชอบผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลยนะ แต่วันที่ยี่สิบสองคุณแม่ถึงจะ จัดของให้ เพราะว่าคุณแม่เดินทางไปจังหวัดหนองบัวลำพู กำลังจะเดินทางแล้วนะคะ ก็ช่วยชาวบ้านชาวบ้านเดือดร้อนนะคะ โดนลมพัดหลังคาน่าสงสารมาก ก็เลยมาให้คุณแม่ช่วยคุณแม่ก็ช่วยได้ได้แค่นี้เพราะคุณแม่ ปิดร้านเนาะปิดร้านสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเรามาเจอกัน ชอบพื้นไหนถ้าขาคุณแม่คุณแม่ก็จะแคปไว้ตามลำดับเลยนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี สายบุญค่ะ